มงกุฎมานะเมื่อกี้ มงกุฎสีม่วงที่เพิ่ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MegaMon กับ ThipZester นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวโปเกมอนระดับ S กันต่อนะคะ ซึ่งเป็นตัวระดับ S ที่น่าจะตัวใหม่เหมือนกันนะ ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองสำหรับเจ้าตัวเคลดิโอนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะน่าเล่นขนาดไหน แล้วก็การใส่อาวุธเรื่องของ skill จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลยนะ ตัวนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวเคลดิโอนั่นเองม้าน้ำนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นธาตุน้ำต่อสู้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเคลดิโอมีอยู่ แปด ดาวนั่นเองนะสำหรับตัวเคลดิโอ ไอ ดี นี้นั่นเองเนาะเรามาดูที่เรื่องของอาวุธกันก่อนนะ อาวุธเนี่ยก็จะบอกเรื่องสีฟ้ากับสีม่วงนั่นเองเนาะตัวนี้จะเน้นเป็น speed แล้วก็ damage ของ skill ต่างๆของมันเนี่ยจะเป็นสาย Special Attack นั่นเอง ถ้าเน้น speed ก็ใส่ตัวนี้ได้นะกรงเล็บตัวนี้นะ ก็เพิ่ม speed ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าจะเน้นเป็นเรื่องของ Special Attack Damage ก็ใส่ตัวนี้ได้ อันนี้เป็นเน้นเป็น เอช พี แล้วก็ Special Attack สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะสำหรับอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ใส่เป็นตัวนี้ได้นะ อันนี้เป็น damage แบบหนักๆเลยเนาะ Special Attack แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Critical อีก สามเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วมาดูสีม่วงกันเลยนะสำหรับสีม่วงถ้าเน้น speed ใส่มงกุฎเหมือนเดิมนะคะทุกคนมงกุฎคิงร็อกตัวนี้นะ เพิ่ม speed ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ถ้าจะเน้นเป็น damage skill นะคะ เฉพาะ skill ของมันเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ulti แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะ ถ้าเน้นธาตุน้ำ skill damage skill ต่างๆเนี่ยก็ใส่เป็นตัวนี้ได้นะ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage skill ของโปเกมอนธาตุน้ำอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง หรือจะเน้นเป็น Special Attack ไปเลยนะคะ ก็จะใส่เป็นตัวนี้ได้นะ อันนี้ก็ Special Attack สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะสองรอบแรกเท่านั้นเนาะสำหรับตัวนี้นั่นเองประมาณนี้สำหรับเรื่องของอาวุธนะคะ เรามาดูที่เรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะ ความสัมพันธ์ของเคลดิโอเนี่ยช่องแรกจะเป็น Special Attack แล้วก็ Attack สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะมีซุยคุนนะคะแล้วก็ตัวธาตุพิษอีกหนึ่งตัวระดับ S เนาะแล้วก็ระดับ A นะ ส่วนช่องที่สองนะคะ เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์มีลูคาริโอนะคะบาชาโมแล้วก็ระดับ A หนึ่งตัวนะ ส่วนช่องที่ สาม เป็น damage เหมือนกัน Attack แล้วก็ Special Attack นั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์มีระดับ S หนึ่งตัว นอกนั้นก็เป็นระดับ A นั่นเองนะ ส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็น cri rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะ มีลาติออสกับมิวนั่นเองเนาะ ก็ ไอ ดี นี้เขาครบทุกช่องเลยนะ ยิ่งครบทุกช่องแบบนี้นะ ก็จะเพิ่ม status เรื่องของ เอช พี Damage แล้วก็เรื่องของ cri อะไรต่างๆเนี่ยให้กับโปเกมอนเคลดิโอได้เยอะมากทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ได้ครบนั่นเองเนาะ เรามาดูกันที่ skill หนึ่งของเคลดิโอเลยนะคะ เป็นธาตุน้ำนั่นเองนะ โจมตีแบบเดียว เป็นการกระทืบพื้นแล้วปล่อย Aqua Smash นะคะ เพื่อโจมตีเป้าหมายแบบเดียวของศัตรูเนาะ สร้างความเสียหาย Special Attack นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะได้รับ stack Royal Sword นะคะ ดาบภักดีนั่นเองนะคะ effect buff ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็เพิ่ม Special Attack และความเร็วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หก stack เลยทีเดียวนะคะ มาดูเอฟเฟกกันจะเป็นยังไงบ้างปึ๊บ อ่าเป็นการกระทืบพื้นนะ แล้วก็น้ำพุ่งเข้ามาหาศัตรูนั่นเองนะ มาดูที่ skill สองกันบ้าง skill สองเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวท่าต่อสู้นั่นเองนะฟันเป้าหมายแบบเดี่ยวด้วยเขาของมันนะ สร้างความเสียหาย Special Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ และได้รับ Royal Sword นะ หนึ่งถึงสอง ชั้นด้วยกันนะ และเพิ่มความทนทานต่อ ultimate ของตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะได้รับ ultimate ครั้งต่อไปนั่นเองเนาะ เมื่อเคลดิโอนะคะอยู่ในรูปแบบของความละเอียดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มการต้านทานและก็ critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพิ่มอัตราการต้านทาน critical ขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ อย่างถาวรด้วยนะทุกคนดูเอฟเฟกต์กันปุ๊บ อ่า แทงไปนะคะแล้วก็ฟันอีกทีนึงนะสำหรับศัตรูด้วยเขาของเคลดิโอนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ ulti กันบ้าง ulti ก็จะเป็นธาตุน้ำโจมตีแบบเดียวเหมือนกันนะ มาบนคลื่นนะคะเขาบนหน้าผากของเจ้าตัวเคลดิโอเนี่ยจะเป็นดาบนะคะที่สามารถฉีกทุกอย่างและฟันเป้าหมายแบบเดียวนะ สร้างความเสียหายเนี่ย Special Attack ห้าร้อย นะ โอ้โหถือว่าแรงมากนะ Special Attack ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ หากมี Royal Sword นะคะมากกว่า สาม ชั้นนะคะซึ่งจะดำเนินการนะคะจนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเองนะ แบบฟอร์มเด็ดเดียวนะคะของเอฟเฟกตัวนี้นะคะก็คือเอฟเฟกพิเศษเพิ่ม หก สถานะดั้งเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนที่เคลดิโอจะโจมตีทุกครั้งนะคะเคลดิโอเนี่ยจะลบนะคะลบผล buff หนึ่งอันจากเป้าหมายได้ด้วยนั่นเองนะคะมาดูเอฟเฟก skill ของ ulti เคลดิโอเลยนะจะเป็นยังไงบ้างดูกันปึ๊บ เฮ้ย ถือว่าอลังการอยู่นะทุกคน นี่วิ่งบนผิวน้ำนะคะเหยียบผิวน้ำไป โอ้มา skill หนึ่งต่อ นี่ปึ๊บกระทืบพื้นนะ แล้วก็น้ำพุ่งออกจากใต้ของศัตรูมานะปึ๊บ skill สองใช้เขาฟันไปเรียบร้อยสามแสนห้าขนาดยังไม่ได้อัพเวลอะไรต่างๆนะอันนี้มีแค่ดาวกับเรื่องของอาวุธนะ อาวุธอันนี้จะใส่เป็นเรื่องของมงกุฎมานะเมื่อกี้ มงกุฎสีม่วงที่เพิ่ม speed มานั่นเอง ulti มาปึ๊บ เฮ้ย เท่อะสำหรับเคลดิโอม้าน้ำตอนนี้นะคะม้าน้ำท่าต่อสู้น้ำนั่นเองเนาะถ้าใครจะเล่นก็ลองไปเล่นได้นะสำหรับตัวใหม่นะถ้าใครได้มาเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลองไปปั้นปรับเปลี่ยนในทีมได้นะทุกคนมันขึ้นอยู่กับการปั้นการอัพของแต่ละคนด้วยนะไม่ใช่เราบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีที่สุดพอไปเล่นแล้วไม่อัพเยอะๆเนี่ยก็สู้คนที่อัพเยอะไม่ไหวอยู่ดีนะทุกคนนะตัวไหนโหดไม่โหดขึ้นอยู่กับการอัพแต่ละคนด้วยนั่นเองอ่ะเรามาดูที่ skill หนึ่งต่อปึ๊บนี่กระทืบพื้นไปนะ ulti ต่อเลย ความอลังการมาดิดกระโหลกนะปึ๊บเหยียบบนพื้นน้ำปั๊บเรียบร้อยเอฟเฟกต์ ulti ของระดับ S กับระดับ S Plus เนี่ยจะแตกต่างกันที่ความรวดเร็วนะ ระดับ S เนี่ยจะเร็วกว่า แล้วก็เรื่องของสีสัน ความอลังการเนี่ยระดับ S Plus ก็จะสวยกว่าอลังการกว่านั่นเองเนาะ ก็ดูเท่นะทุกคนเท่แล้วก็ดูดีนะสำหรับ skill ของโปเกมอนระดับ S นั่นเองเนาะ บางตัวก็มีเอฟเฟกต์สวยนะ บางตัวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เรื่องของสีสัน หรือความอลังการเนี่ย มันอยู่แบบแต่ละตัวเนาะ ulti ไปนะฮะปึ๊บ นี่เจอท่าไม่ตายไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะ เหลือ fire ตัวเดียวปึ๊บ ใช้เข่าฟันไปเรียบร้อย damage ที่ skill สองเนี่ย แสนแปดประมาณแสนแปดประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการรีวิวเอฟเฟกต์ skill แล้วก็การแนะนำเรื่องของอาวุธนะคะเจ้าตัวเคลดิโอโปเกมอนระดับ S นะตัวใหม่ของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ